จังหวัดนะครับนั่นก็คือทางสภาเกษตรกรนะครับจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นก็ได้มีการมอบข้าวสารครับให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นเดียวกันครับ นายจำเริญแหวนเพชรครับรักษาราชการแทนผู้ราชการจังหวัดบุรีรัมย์ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดบุรีรัมย์รับมอบข้าวสารจำนวนหนึ่งตันครับตามโครงการเฉลิมพระเกียรติรวมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อนำไปซอยเหลือครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับและการสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ต่อไปทางนี้ครับโครงการสภาเกษตรกรแห่งชาติและสภาเกษตรกรจังหวัดได้รวมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดีน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสารเจ็ดสิบสามตันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมอบข้าวสารครับเป็นผลผลิตที่เกิดจากน้ำพระทัยอันเปี่ยมด้วยความเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยในความเป็นอยู่ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทรงมีพระราชปณิธานอันเหนียวแน่นครับในการสืบสานรักษาและก็ต่อยอดโครงการพระราชดำริด้านการเกษตรในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอันเป็นที่ประจักษ์แก่พระสงฆ์นิกรทั่วล่าให้แก่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อนำไปซอยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยรวมถึงสนับสนุนในการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศอาจจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนและก็สังคมไทยสืบต่อไปครับ